สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง ที่ผมค้นพบขึ้นนะฮะ จากความบังเอิญเนี่ยแหละครับ ผมอยากให้ดูว่ามันแปลกยังไงนะฮะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ นี่คืออุปกรณ์ช่างนะฮะ ผมใบ้ให้ว่ามันคืออุปกรณ์ช่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ฮะ เป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ช่างฮะ เชื่อไหมว่าสิ่งนี้เนี่ย ถ้ามันลงไปอยู่ในน้ำในโหล พลาสติกอันนี้ของผมเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะฮะ ถ้าหย่อนลงไปโดยถูกวิธีนะฮะ ก็คือไม่ให้น้ำเนี่ยอยู่ด้านบนของเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะที่ผม สังเกตดู ถ้าไม่มีน้ำอยู่เนี่ย มันจะสามารถปิดฝาแล้วก็ลองใช้ไฟฟ้าสถิตจากมือเรานะฮะ แต่ว่าเราต้องฝนไฟฟ้าสถิตด้วยการถูมันไปมาก่อนนะฮะ ถูมันไปมาเพื่อให้มัน เกิดความร้อนนิดๆนะฮะ หรือว่าร้อนมากไปเลยก็ได้ยิ่งดีนะ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องฝนกับเจ้าตัวนี้ด้วยฮะ ต้องใช้มือเนี่ยฝนเข้ากับตัวนี้นะฮะ ถือไว้ในมืออย่างนี้ แล้วฝนอย่างนี้ ให้มันร้อนนะ ให้มันเกิด แรงเสียดทานแล้วเป็นเหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นความร้อนหน่อยๆนะฮะ ผมจะทำให้ดูนะ ทำไปด้วยแล้วก็จะอธิบายไปด้วย ผมอยากให้ดูว่าผมค้นพบอะไรนะ เชื่อไหมว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้ก็มันก็มีรูปทรงคล้ายๆอย่างนี้นะ ก็คือสามเหลี่ยม ถ้าพูดถึงสามเหลี่ยมทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วว่าสามเหลี่ยมมันคืออะไรนะฮะ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็อย่างหนึ่งของโลกก็คือพีระมิดถูกไหมฮะ สามเหลี่ยมอันนี้มันทำอะไรได้บ้างฮะ หนึ่งละครับ มันจะอยู่ตรงกลางน้ำ โดยที่ไม่ไปอยู่ตรงขอบของโหลได้เลย เราต้องพอเราปิดฝาไว้เนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางพอดี และจะไม่ไปไหนฮะ มันจะอยู่ตรงนั้นเลย อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ทำไมมันถึงอยู่ตรงกลาง ทำไมมันไม่เอียงไปด้านซ้ายด้านขวา หรือว่าเป็นเพราะสมดุลของการสร้างและผลิตอันนี้ อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจคือมันก็คือใช่นะฮะ มันคือความสมดุลของเจ้า สิ่งของอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำเลยแล้วกัน มันจะหมุนอยู่ในโหลที่เราปิดสนิทนะฮะ โดยที่ไม่มีลมผ่านเข้าไปเลย ผมอยากให้ดูว่ามันน่ามหัศจรรย์ยังไงนะฮะ อยากให้ดูสัก จะให้ฟังสักประมาณให้ดูทำให้ดูไปด้วยจะเป็นประมาณไม่เกิน10นาที ผมจะทำให้ดูนะ เริ่มจากฝนให้มันร้อนเลย เริ่มเลย แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ติชมมาได้นะ ว่าผมแสดงแบบนี้แล้วมัน รู้สึกยังไง ผมจะถูให้มันร้อนก่อนนะฮะ เริ่มจากถูด้านเดียวก่อนดีกว่า มันจะถูยากหน่อยฮะ เพราะมันเป็นชิ้นเล็ก กว่าเราจะถูได้ฮะ เราต้องแม่นพอดีนะฮะ จะถูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มันจะใช้เวลาหน่อยครับในการผูกเจ้าตัวนี้ แต่ว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นแน่นอน ไม่น่าเชื่อว่าไฟฟ้าสถิตของคนมันจะทำได้ขนาดนี้ฮะแต่ว่าสิ่งนี้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันคือสิ่งใหม่หรือว่าสิ่งอะไรที่ ทุกคน อาจจะยังไม่เคยเห็นบางคนหรือบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วจากคลิปของผมหรือว่าจะดูจากที่อื่นในนี้ผมไม่ทราบนะครับผมก็ไม่ได้เช็ค แต่ว่าผมจะให้ดูว่ามันมหัศจรรย์ยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดู ฮะเสร็จเรียบร้อย ผมเริ่มหย่อนลงไปอย่าลืมนะฮะหย่อนลงไปอย่าให้น้ำอยู่ด้านบนของเจ้าตัวสิ่งนี้ ต้องหย่อนลงไปช้าๆนิ่งๆช้าๆครับ โอเคครับสำเร็จครับสังเกตไหมครับมันจะเริ่มเคลื่อนตัวมาอยู่ตรงกลางเห็นไหม ผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ มันจะเริ่มเคลื่อนตัวมาอยู่ตรงกลางแล้ว ผมจะรอให้มันเคลื่อนตัวมาอยู่ตรงกลางก่อนหรือไม่ต้องรอก็ได้ฮะมันจะมาอยู่ตรงกลางเองไม่ว่าเราจะปิดฝาหรือเปิดฝา สังเกตดูได้ฮะถ้าลมไม่แรงนะฮะผมจะปิดละ ปิดฝาแล้วนะฮะ เอาล่ะผมจะรอให้มันมาอยู่ตรงกลางสักแป๊บนึงก่อน มันจะเริ่มเคลื่อนตัวอยู่ตรงกลางสังเกตไหมฮะ มันเริ่มเคลื่อนตัวมาแล้ว มันน่ามหัศจรรย์ตรงนี้แหละครับตรงที่ว่ามันทำไมมาอยู่จุดศูนย์กลางโดยที่เราไม่ได้ใช้อะไรไปสะกิดหรือว่าไปจับหรือมันอะไรไปทำให้มันอยู่ตรงกลางด้วยแม่เหล็กหรืออะไรสักอย่างก็ไม่มี เจ้าตัวนี้มันเริ่มเคลื่อนมาอยู่ตรงกลาง ตอนนี้ผมจะลอง ให้มันหยุดนิ่งสักแป๊บนึงก่อนนะฮะ และผมจะทำให้มันหมุนนะฮะ อยู่ในโหลด้วยมือของผมเองนะฮะเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงก่อนให้มันหยุดนิ่งๆก่อน เช็คก่อนว่าโหลมันปิดสนิทไหม โอเคโหลปิดสนิทนะฮะ ตอนนี้มันเริ่มอยู่นิ่งแล้วเห็นไหมฮะ เดี๋ยวรอให้มันนิ่งสักแป๊บนึง ตอนนี้มันเริ่มอยู่นิ่งแล้วใช่ไหมฮะ ผมจะรอให้มันนิ่งแป๊บนึงก่อนนะ อีกสักประมาณสัก1 นาที โอเค อันนี้ขนาดไม่มีลมอยู่ข้างในนะฮะ สังเกตการอยู่เฉยๆของมันไหมฮะ มันเริ่มอยู่เฉยๆแล้วใช่ไหมฮะเอาละครับผมจะเริ่มสาธิตแล้วนะ ผมจะฝนมือของตัวเองนะฮะและทำให้เจ้าสิ่งเนี้ย หมุนอยู่ในนั้นนะฮะลองดูนะ สังเกตไหมฮะมันเริ่มเคลื่อนตัวหมุนแล้ว มันจะหมุนช้าๆนะฮะ ตอนนี้มันเริ่มหมุนมาช้าๆแล้ว สังเกตไหมฮะว่ามันเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มหมุนแล้ว ผมจะรอให้มันหมุนสักรอบเดียว นี่ผมไม่ได้สัมผัสอะไรที่ขวดโหลเลยนะครับ ผมเอามือป้องไว้ข้างๆเฉยๆด้วยกัน แล้วก็ฝนมือให้เป็น ไฟฟ้าสถิตอยู่ในมือเรานะฮะ แล้วก็ฝนเข้ากับเจ้าตัวพัสดุที่อยู่ในโหลด้วยนะฮะ มันเริ่มหมุนแล้วเห็นไหมฮะ มันหมุนของมันเองนะฮะเนี่ยผมไม่ได้สัมผัสไม่ได้บังคับอะไรมันเลยนะฮะ เท่าที่ผมเข้าใจก็คือในความคิดผมก็คือจะทำให้มันหมุนได้นะฮะ ผมก็แต่ว่ามันจะช้ามากฮะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ลอยอยู่บนน้ำเนี่ยฮะ ผมจะทำให้มันหมุนลง ไอตรงด้านแหลมเนี่ยตรงมาตรงกลางของขวดโหลแล้วผมจะหยุดโชว์นะฮะ และให้ทุกคนวิเคราะห์กันว่า สิ่งนี้มันทำได้ยังไงนะฮะ ทำไมมันถึงสมดุลอะไรขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นการวาง เจ้าวัสดุตัวนี้ลงไปตรงกลางของโหลนะฮะ และทำให้มันอยู่ตรงกลางได้เนี่ย และมันอยู่ตรงกลางเองได้เนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นปัจจัยทำให้มัน อยู่ตรงกลางนะเท่าที่ผมเข้าใจก็คือ ความสมดุลของวัสดุที่ผลิตการผลิตของวัสดุตัวนี้แหละ พอมันสมดุลมันก็จะอยู่ตรงกลางโดยที่อัตโนมัติ พร้อมกับที่ของส่วนตัวที่ผมคิดขึ้นว่า มันต้องทำยังไงถึงว่ามันถึงจะได้สมดุลที่อยู่ตรงกลางโดยที่ เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบที่อยู่ตรงกลางแล้วก็หมุนได้ด้วยไฟฟ้าสถิตที่เราสร้างมันขึ้นเองนะ มันก็น่ามหัศจรรย์ดูนะ เห็นไหมฮะ ไอ้ตรงด้านแหลมมันเริ่มจะอยู่ มาอยู่จุดศูนย์กลางที่ขนานกับกล้องแล้วเห็นไหม ผมจะหยุดตรงตอนที่มัน เริ่มใกล้กับขนานกับกล้องนะฮะ ก็คืออยู่ตรงจุดศูนย์กลางพอดี ผมจะเริ่มอยู่ตรงนั้น เอาละครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว งงไหมครับว่ามันขยับได้ยังไง และมันอยู่ที่จุดศูนย์กลางได้ยังไง ผมสงสัยในตัวเองมาตลอดว่าตอนที่ผมคิดโชว์นี้และโชว์นี้ขึ้นมา แล้วผมก็สงสัยว่า มันเป็นความมหัศจรรย์แบบไหน ถ้ามีว่าวิเคราะห์มาวิเคราะห์ได้จะดีมากเลย ผมก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร ขอบคุณมากครับ จบคลิปนี้แค่นี้นะครับ ลองติดตามผมด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ